สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเกมที่น่าสนใจบน Steam ที่มีคนกด wishlist มากที่สุดกับ Top สิบ อันดับเกมที่ถูกกด wishlist มากที่สุดบน Steam ก่อนไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับสำหรับ Top สิบ อันดับเกมมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ อันดับที่ สิบ Arena Breakpoint Infinite เกม Tactical Extraction Shooter จากผู้พัฒนา More Fun Studio เกม Free to Play ที่ต่อยอดมาจากเกมมือถือ Arena Breakpoint ที่ทำออกมาด้วยงานภาพกราฟิกที่สวยงาม บรรยากาศที่สมจริง การแสดงแสงเรียลไทม์ แอนิเมชันที่ไหลลื่น พาเราเดินทางเข้าสู่ Dark Zone ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม เข้าไปแย่งชิงของในพื้นที่ สาดกระสุน วางแผนลอบโจมตี เข้าแย่งชิงกันด้วยกลยุทธ์ทุกอย่าง ที่สำหรับเกมยังชูโรงเรื่องระบบการได้ยินเสียงรอบทิศทาง ที่ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น ตัวเกมจะสามารถแต่งปืนได้อย่างละเอียด มีอุปกรณ์ของแต่งปืนมากกว่า ห้าร้อย ชิ้น ให้ผู้เล่นได้เลือกผสมใส่ลงในช่องสล็อตอาวุธของตนเอง ที่มีมากเกือบเกือบ สามสิบ จุด อีกทั้งตัวเกมยังสามารถเล่นเป็นทีมกับเพื่อนๆ ที่เราสามารถเห็นตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมได้ตลอดเวลา สำหรับตัวเกมบน Steam ยังไม่เปิดให้เล่น แต่สามารถเล่นได้ผ่าน launcher ของตัวเกมในแบบ Early Access บนเว็บของตัวเกมเองได้แล้วบน พี ซี อันดับที่ เก้า Sid Meier's Civilization เจ็ด เกม Strategy Turn Based จากผู้พัฒนา Firaxis Game แฟรนไชส์เกมกลยุทธ์ที่กลับมากับเกมภาคใหม่ ให้เราตัดสินใจกำหนดทิศทางต่างๆ ตั้งแต่รากฐานของวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใคร สู่การพัฒนาอาณาจักรและดินแดนของคุณให้ก้าวหน้า เราจะได้สวมบทบาทเป็นหนึ่งในผู้นำในตำนานมากมายจากทั่วประวัติศาสตร์โลก คอยชี้นำหนทางอารยธรรมใหม่ เป็นตัวแทนของอาณาจักรในแต่ละยุค สำหรับตัวเกมในภาคนี้ยังรองรับการเล่นแบบผู้เล่นหลายคนแบบออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงในภาคนี้สามารถเลือกผู้นำแยกจากอารยธรรมได้แล้ว ทำให้เรามีอิสระในการสร้างและวางแผนต่างๆมากขึ้นกว่าเดิม การเลือกผู้นำและอารยธรรมต่างๆ จะมีโบนัสการจับคู่ที่แตกต่างกันออกไปด้วย รวมถึงระบบการสอนการเล่น และระบบการเล่นอื่นๆ ที่ถูกปรับให้เข้าใจและเล่นง่ายมากขึ้น สำหรับตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า บน พี ซี Xbox One Xbox Series X และ S พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ และ Nintendo Switch อันดับที่ แปด ARK ทู เกม Adventure Survival Sandbox Open World จากผู้พัฒนา Studio Wildcard ภาคต่อเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบอิสระ ในโลกไดโนเสาร์ที่เปลี่ยนมาใช้ Unreal Engine ไฟว์ ในการพัฒนา มาพร้อมด้วยกราฟิกที่สวยงาม สวมบทบาทเป็นผู้รอดชีวิตคนหนึ่ง เอาชีวิตรอดบนเกาะลึกลับพิศวงแห่งหนึ่งที่เรียกว่า ARK ใช้ทุกทักษะในการเอาชีวิตรอด ตั้งแต่การปลูกพืชผัก สร้างที่อยู่อาศัย craft ของ และเลี้ยงเหล่าไดโนเสาร์ให้เชื่อง สำหรับตัวเกมยังสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนจะเป็นกลุ่มชนเผ่า หรือจะไปเจอกับผู้เล่นชนเผ่าอื่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน ตัวเกมยังไม่มีรายละเอียด gameplay ปล่อยออกมามากนัก ตัวเกมยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ คงต้องรอดูกันต่อไปสำหรับแฟนเกม ARK อันดับที่ เจ็ด Delta Force เกม เอฟ พี เอส จากผู้พัฒนาทีมเจ็ด เกมยิงสุดเดือดที่เป็นลูกผสมระหว่าง Call of Duty และ Battlefield สำหรับข้อมูลเกมตอนนี้มีโหมดให้เล่น สาม โหมด โหมดแคมเปญที่ให้เล่นเนื้อเรื่องที่อิงมาจากภาพยนตร์ Black Hawk Down โหมด Havoc Warfare โหมด Multiplayer ที่มาแนว Battlefield มีระบบคลาสและการขับยานพาหนะ โหมด Hazard Operation โหมดการเล่นแบบ Extraction Loot Shooter เกมนำเสนอระบบแต่งปืนสามารถแต่งปืนได้หลากหลายตามความต้องการ และ gunplay ที่อยู่ระหว่างเกม Call of Duty และ Battlefield ที่กำลังสนุกพอดี รวมถึงยังมีระบบ skill และความสามารถพิเศษของแต่ละตัวละคร ที่ก่อนหน้านี้ตัวเกมก็เปิดให้ทดสอบแบบ Alpha Test กันไปแล้ว สำหรับตัวเกมจะเปิดให้เล่นแบบ Free to Play แต่ยังไม่มีกำหนดวางวันจำหน่าย โดยสามารถเล่นได้บน พี ซี Xbox One Xbox Series X และ S พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ และมือถือ iOS และ Android อันดับที่ หก Marvel Rivals เกม Hero Shooter ที พี เอส จากผู้พัฒนา NetEase Game เกมใหม่ที่มาในแนว Hero Shooter Free to Play แนวเดียวกับ Overwatch ซึ่งจะใช้มุมมองบุคคลที่ สาม ในการเล่น โดยใช้ตัวละครจากค่ายการ์ตูนดังอย่าง Marvel มาทำเป็นเกม ก่อนหน้านี้ตัวเกมได้มีการเปิดทดลองเล่นกันไปแล้ว และได้รับกระแสตอบรับที่ดี โดยเกมจะแบ่งออกเป็น สอง ฝ่าย ฝ่ายละ หก คน แข่งขันกันทำเป้าหมายที่กำหนด โดยรูปแบบ gameplay จะเป็น gameplay ที่รวดเร็ว และสนามรบที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาจากการถูกทำลาย โดยตัวเกมนอกจากชูเรื่องตัวละคร และระบบการเล่นที่ดูน่าเล่น และยังมีระบบใหม่ที่ใช้ชื่อ Dynamic Hero Synergy เป็นระบบที่บางตัวละครหากเลือกเล่นในทีมเดียวกัน จะมี skill support กัน เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั้นๆ รวมถึงยังเพิ่มความหลากหลายในการเลือกเล่นเพิ่มขึ้น ตัวเกมมีกำหนดวันเปิดให้เล่นวันที่ หก ธันวาคมบน พี ซี Xbox Series X และ S และ พี เอส ไฟว์ อันดับที่ ห้า S.T.A.L.K.E.R ทู Heart of Chernobyl เกม เอฟ พี เอส Survival Horror จากผู้พัฒนา จี เอส ซี Game World เกมถูกพัฒนาโดยใช้ Unreal Engine ไฟว์ ที่มาพร้อมด้วยงานภาพกราฟิก และบรรยากาศที่ตึงเครียด ที่เป็นภาคต่อจากภาคแรก ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง โดยในภาคนี้ผู้เล่นจะได้สำรวจโลกในยุคหลังเหตุการณ์เชอร์โนบิล ในรูปแบบแห่งความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลาย ผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็น Stalker ที่ต้องสำรวจพื้นที่ที่เรียกว่าโซน ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระเบิดของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล ต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์และกลุ่มศัตรูต่างๆ เพื่อค้นหาความจริงต่างๆที่ซ่อนอยู่ เกมจะนำเสนอโลกที่เต็มไปด้วยความอันตรายและความลึกซึ้งของโลก หลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆ มีสถานที่ที่กว้างขวางและอันตราย ซึ่งผู้เล่นจะต้องสำรวจและค้นหาทรัพยากรในการเอาชีวิตรอด โดยจะพบกับสิ่งที่น่าสยดสยอง เช่นการต่อสู้กับมอนสเตอร์ และการแสวงหาสิ่งของมีค่าเพื่อรอดชีวิตในโลกที่ถูกทอดทิ้ง ด้วยการวางแผนกลยุทธ์ในการสำรวจ และการต่อสู้กับศัตรูที่หลากหลาย ที่มีทั้งสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ และมนุษย์ที่เป็นศัตรู เกมจะเน้นการจัดการทรัพยากรและการตัดสินใจที่สำคัญในการเอาชีวิตรอด ผู้เล่นสามารถปรับแต่งอาวุธและอุปกรณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ได้ สำหรับตัวเกมมีกำหนดวันวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนบน พี ซี และ Xbox Series X และ S อันดับที่ สี่ Frostpunk ทู เกมแนวจัดการและเอาชีวิตรอดที่พัฒนาโดย Eleven Bit Studio เป็นภาคต่อของเกม Frostpunk เราจะได้กลับมาในโลกที่เต็มไปด้วยความหนาวเหน็บ และต้องบริหารเมืองที่เหลือรอดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ออกกฎหมายต่างๆ จัดการทรัพยากร ทั้งอาหาร น้ำ และเชื้อเพลิง การตัดสินใจที่ยากลำบาก และมีผลกระทบต่อเนื้อเรื่อง กราฟิกและบรรยากาศภายในเกมจะได้รับการอัปเกรด ทำให้ภาพและรายละเอียดในโลกดูมีชีวิตชีวาและสมจริง มีเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ทั้งการรับมือกับโรคระบาด และการจัดการกับความขัดแย้งภายในเมือง เพื่อให้ผู้คนภายในเมืองนั้นรอดพ้น เกมมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนบน พี ซี Xbox Series X และ S และ พี เอส ไฟว์ อันดับที่ สาม Monster Hunter Wilds เกมแอคชั่นล่ามอนสเตอร์จากผู้พัฒนา Capcom นับว่าเป็นการปล่อยตัวเกมภาคใหม่ของ Monster Hunter ที่ได้รับการอัปเกรดระบบหลายอย่างแบบเต็มตัว นับจากที่เห็นได้ชัดจากภาค Monster Hunter World และ Monster Hunter Rise ทั้งเรื่องของงานภาพกราฟิกที่สวยงามมากขึ้น แอนิเมชันที่ทำให้ไหลลื่น ทั้งการโจมตีของเหล่า Hunter และมอนสเตอร์ รวมถึงการโจมตีจุดอ่อนต่างๆ ที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากมันมากขึ้น ซึ่งการยกระดับที่ถูกนำมาโชว์ให้เราได้เห็นมากที่สุด นั่นคือการเล่นในภาคนี้จะเป็นแบบ Open World และมีระบบสภาพอากาศที่ปรับเปลี่ยนได้เอง ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ รวมถึงการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มของเหล่ามอนสเตอร์ และการโจมตีกันเองของพวกมัน ในภาพรวมภาคนี้จะทำให้การเล่นดูหลากหลาย สภาพแวดล้อมและเหล่ามอนสเตอร์เองก็ทำออกมาได้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น สำหรับตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า อันดับที่ สอง Warhammer โฟร์ตี้ เค Space Marine ทู เกมแอคชั่น ที พี เอส ชื่อดังสุดมันจากผู้พัฒนา Saber Interactive เป็นเกม co-op ยิงเลือดสาดสุดมันที่เล่นได้สูงสุด สาม คน พร้อมพาเรากระโดดลงกลางสมรภูมิดงเอเลี่ยนสุดโหด ในบทบาทนายทหารเกราะเหล็กอาวุธครบมือ Space Marine ซึ่งเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิ ธีมของเกมอยู่ในรูปแบบของ Warhammer โฟร์ตี้ เค และกราฟิกที่ทำออกมาได้ดูเดือดเลือดกระจาย นอกจากนี้ตัวเกมยังมีโหมดเนื้อเรื่อง โดยผู้เล่นจะได้สวมบทบาทเป็นร้อยโทไททัส ที่มีหน้าที่ในการรวบรวมเหล่า Space Marine ของกองทัพนักรบเหนือมนุษย์ ที่เป็นปราการด่านสุดท้ายในการต่อสู้กับพวก Tyrant ที่ยกโขยงกันมาเต็มพิกัด เข้าต่อสู้กับพวกมันด้วยทุกอย่างที่มี ตั้งแต่ปืนกลติด chainsaw ไปจนถึงหมัดเปล่า เข้าห้ำหั่นกับมันอย่างไร้ความปราณี เกมวางจำหน่ายในวันที่ เก้า กันยายนบน พี ซี Xbox Series X และ S และ พี เอส ไฟว์ อันดับที่ หนึ่ง Hollow Knight Silksong เกม Action Adventure Metroidvania จากผู้พัฒนาทีม Cherry ส่วนเสริมที่แสนจะยาวนานและยังไม่มีวี่แววที่จะออกเมื่อไหร่ โดยครั้งนี้เราจะได้เล่นเป็น Hornet ที่เคยปรากฏตัวมาแล้วในภาคแรก โดยเธอจะได้ออกผจญภัยไปยังดินแดนใหม่ Farum ซึ่ง Hornet นั้นจะมีทักษะกายภาพที่สูงกว่า The Knight ตัวละครของผู้เล่นที่เล่นจากภาคแรก ไม่ว่าจากการเคลื่อนไหวที่ไวกว่า กระโดดสูงกว่า และสามารถที่จะจับหรือปีนไปตามขอบกำแพงได้ ซึ่งในเมื่อตัวละครของเรานั้นโหดขึ้น ศัตรูต่างๆก็ถูกปรับให้โหดขึ้นมากเช่นกัน สำหรับตัวเกมในส่วนเสริมนี้ก็จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างให้กับฝั่ง Hornet คือเธอสามารถใช้ไหมที่จะเก็บรวบรวมจากศัตรูเพื่อใช้แทนผ้าพันแผลและฟื้นเลือดตัวเองขึ้นมาได้สามหน่วยต่อหนึ่งรอบ ต่างจากการฟื้นเลือดของ The Knight ในภาคเดิม สำหรับตัวเกมยังไม่มีกำหนดวันวางจำหน่าย จบกันไปแล้วนะครับสำหรับท็อป สิบ อันดับเกมที่ถูกกด wishlist มากที่สุดบน Steam ทุกคนคิดเห็นกันยังไง มีเกมไหนที่รอกันอยู่บ้าง สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะครับ หากดูแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดติดตามพวกเรา The Glory Game ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ